สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้เจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะคะกับคลิปที่2นะคะกับน้องเอนะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องนะมีข้อมูลดีๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆข้อมูลเด็ดๆนะที่ทางเราได้นำแบ่งปันในทุกๆวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยเนาะ บางวันก็ลง 2-3 คลิปกันไปเลยให้ท่านผู้ชมเบื่อกันไปเลยนะคะวันนี้นะคะก่อนเข้าเรื่องนะเราจะมา พูดอะไรนะคะมาคำนวณอะไรท่านผู้ชมไม่รับชมก็คือว่าวันนี้ลาว ทดแทนนะคะเป็นลาวทดแทนลาวพัฒนานะคะก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งลาวกันด้วยนะคะหนูก็มา คำนวณท่านผู้ชมก่อนนะไม่ว่าจะเป็นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะมีทุกๆวันแน่นอนนะคะวันไหนมีเรามา เสริมทัพให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนนะคะเผื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆของพวกเราและ ติดตามไว้หรือยังคะแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะนะจะเจอหน้าพวกเราสองคนคือใช่นะคะเนาะแล้วก็ ข้อมูลดีๆข่าวสารเด็ดๆเราลงให้แล้วในทุกๆวันเข้าไปพูดคุยกันได้เลยทางแฟนเพจ Facebook นะคะที่สำคัญวันนี้ ชีวิตคนเรานะคะก็เหมือนพระอาทิตย์นะคะ มีขึ้นก็ต้องมีลงเวลาขึ้นอย่าหลงนะคะเวลาลงอย่าท้อนะชีวิตมีการเริ่มใหม่อยู่เสมอๆเราเขาเรียกว่า เราต้องมีความสุขกับการทำทุกๆอย่าง มีสติทุกๆครั้งในการทำนะคะเวลาเรามีแล้วเราต้อง นึกถึงเสมอว่ากว่าเราจะมีมาได้วันเนี้ย เราต้องผ่านอะไรมาบ้างนะเราต้องแบบ สู้มาขนาดไหนนะ แล้วเวลาลงอย่าท้อนะคะทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะคะขนาดน้ำทะเลยังขึ้นยังลงยังขึ้นยังลงนะคะเป็นระดับของเขาเลยในแต่ละวันนะแล้วนับภาษาอะไรกับเรานะคะแต่เวลาคนเราเครียดต้องไปที่ไหนคะ แปลกเนาะต้องไปที่ทะเล นะบางคนอาจจะบอกโหไปฟังเสียงลมเสียงคลื่นทำให้รู้สึกเรามีกำลังใจเพราะทะเลบอกให้เราว่าสู้ๆค่ะโอ้โห เข้าเรื่องอีกแล้ว <laughs> อ่ะวันนี้นะคะเรามา คำนวณซิว่า ลาวเนี่ย ที่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าหรือเปล่าฝากดูกันเยอะๆนะคะลาวเข้ามากเลยเมื่อวานเนี่ย วันจันทร์ที่ผ่านมา ออกวันที่11นะคะลาวออก413ลาว84ซึ่งเข้าทั้งเจาะเด้งบนล่างเลยนะโอ้โหยินดีด้วยค่ะ เข้าอะไรคะ เข้า3และ4วิ่งรูทนะคะ3มา4ก็มาเจาะ84นะคะเจาะ48เลยนะ แถม34ลาก3ตัวเข้าอีกเข้า3ตัวลากแตกเข้าบนล่างรูท3รูท4เจาะ48ไม่รู้จะรวยไปไหนนะคะไม่รู้จะรวยบอกใครแล้วตอนนี้ <laughs> ยินดีด้วยจริงๆค่ะไม่ได้พูดโม้นะคะลองไปดูคลิปได้นะคะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะเนาะทำเต็มที่ทำทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเป็นหนูหรือคุณบูมทำทุกๆวันให้ท่านผู้ชมมีความสุขผู้ท่านผู้ชมมีความสุขพวกเราก็มีความสุขนะคะสุขกายสบายใจนะคะดูไป และรับชมด้วยใจไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันที่23นี้ลาวมาแล้วเด่น1ลอง2เน้น12 18 19ลอง27 23 28กัน10 25 3ตัวกันต่อนะจ๊ะ218 429 328นะคะจบไปแล้วชื่นชอบอย่าลืมนะคะคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้ไลค์แชร์เยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจฝากดูคลิปเยอะๆด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราที่สำคัญนะคะ คอมเมนต์ทุกๆท่านมีเขาเรียกมีผลกระทบต่อพวกเรามากทำให้พวกเรามีความสุขมีแรงบันดาลใจในการคิดคำนวณท่านผู้ชมมาทุกๆวันนะคะแล้ววันนี้ก่อนเข้าปิดท้ายด้วยเราจะมีคำคมเรื่องหวยนะคะหวยเล่นน้อยเสียน้อย เล่นเยอะเสียเยอะไม่เล่นเลยเสียดายค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ